เจริญพรผู้เข้าร่วมโครงการนั่งสมาธิวันละหนึ่งชั่วโมงทุกวันทุกท่าน หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าเรารักการปฏิบัติธรรม เมื่อเกิดการกระทบกระทั่ง เรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะเป็นเรื่องนิดเดียวหรือไม่มีเรื่องเลย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าผู้ที่มีใจใหญ่จะมองการกระทบกระทั่งเป็นเรื่องเล็ก ผู้ที่มีใจเล็กจะมองการกระทบกระทั่งเป็นเรื่องใหญ่ ใจใหญ่คือใจที่มองภาพรวมขององค์กร นึกถึงความสุขและความสำเร็จของสมาชิกในองค์กร มากกว่าเรื่องส่วนตัว ผู้ที่มีใจใหญ่จึงมองการกระทบกระทั่งเป็นเรื่องเล็กกว่าผู้ที่มีใจเล็กที่มองการกระทบกระทั่งเป็นเรื่องใหญ่ จะเป็นผู้ที่มีใจใหญ่ได้ก็ต้องขยันนั่งสมาธินะ ดังนั้นให้มีความขยันหมั่นเพียรในการนั่งสมาธิกันให้ได้ทุกๆวันนะ อย่างน้อยก็วันละหนึ่งชั่วโมง และสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนั่งสมาธิเฟสหนึ่งถึงเฟสสามแล้วยังไม่ได้ดวงแก้ว ก็ให้นำอีการ์ดมาแสดงเพื่อรับดวงแก้วจากหลวงพี่ได้ ในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่สี่ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สภาธรรมกายสากลบูธ เอ็น ยี่สิบหก วัดพระธรรมกายนะ เจริญพร